แต่งครับวันนี้
ครับ
เป็นไงบ้างพี่โต้ง
ตื่นเต้นมากเลยครับ ก็โปรเจกต์นี้เริ่มมาจากการเห็น หนูบิวกิ้นพีพีครับแล้วก็เขาก็ เปิดทุกช่องให้ผม เต็มที่มากครับวันนี้ก็ได้ฉายแล้วตื่นเต้นมาก
เมื่อกี้พี่โต้งพูดบนเวทีว่าตอนที่ทำ production เห็นแล้วอยากได้ฉายเร็วๆเลยทำไมมันมีความรู้สึก
ใช่ครับ
moment นี้นะ
เพราะเหมือนแบบทุกคนมันแบบ ใส่เต็มสุดๆนะแล้วมันรู้สึก หนังมันแบบ จะระเบิดอะทะลัก <laughs> อยากให้มันฉายเร็วๆจริงๆเพราะมันผมรู้สึกมันสนุกมาก
อันไหนที่ทำให้หมูมั่นใจว่าหนังเรื่องนี้มันสนุก ที่พี่โต้งมั่นใจว่าหนังเรื่องนี้
มันเหมือนทุกคนมันได้เปิด ช่องใหม่ๆทดลองอะไรทำอะไรเยอะมากแล้วก็เหมือนหนังมันมีลูกบ้าเยอะดีครับเราอยากอวดเร็วๆอะเป็นอยากอวดของอะไรอย่างเงี้ยมากกว่า
อ่ะพี่หมูยังไงพี่หมูยังไงเนี่ย
เป็น feel นั้น
เป็นคนที่อวดนะที่อวดอ๋อ
เขาอวดของพี่โต้งบอกพี่คุณอยากอวดของเยอะ
ครับโอ้ จัดเต็มครับเหมือนกับต้นฉบับเขาก็มีมุกมีอะไรต่างๆเราก็ประเคนมุกผสมผสานลงเข้าไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เลยได้เห็นทั้งสองคนแล้วก็ทุกท่านด้วยนะที่ รู้สึกว่า dynamic ครับหมายถึงว่ามีทั้งความ comedy มีทั้งความซับมีหลายเฉดมากๆเลย
เคมีน้องนักแสดงทุกคนรับส่วนกันดีนะครับ
ครับก็โชคดีว่าทุกท่านแบบมือโปรมากๆกันมาอยู่แล้วด้วยรวมกันก็ดีใจมากๆที่เป็นเซตนี้
อ่ะขึ้นกับพีอ่ะ ก็ปล่อยของมาเยอะเหมือนกันใช่ไหมในเรื่องนี้
ก็ปล่อยของเยอะสลิงในคอนเสิร์ตกับสลิงนี่คล้ายๆกัน
เยอะเยอะพอกันเลยเหรอ
ผมว่าแบบผมพอกัน แต่แค่ไม่มีตีลังกา ก็แบบมีเอฟเฟกต์เยอะมากครับแล้วก็มุกต่างๆที่ว่าน่าจะชอบกันเพราะว่ามันมีความแบบปรับจากเวอร์ชันต้นฉบับเป็นแบบสไตล์ไทยแล้วก็อย่างเนี่ยได้เห็นแม่ แม่ก็แบบว่าที่สุด
แล้วกับกิ้นเราเป็นไงบ้างฮะเคมีกับกิ้นเรื่องนี้เป็นไงบ้างพี่
เคมีใช่ไหมครับเคมีเป็นไงคะ
ก็ smooth ดีครับ อะไรนะฮะ เดี๋ยวต้องไปดูในโรงไงถ้าอยากรู้ว่า smooth ยังไง
อ่ะแม่นเป็นยังไงกิ้นแบบตัวละคร
ผมสนุกมากเลยนะกับหนังเนี้ยผมรู้สึกมันเป็นงานที่ น่าจะเป็นงานที่แบบมิติในการทำงานแบบมากที่สุดงานหนึ่งเลยครับผมว่า ใช่ทั้งการทำการบ้านหรือว่าการสร้างตัวละครหรือการเตรียมตัวในการไปออกกองคิวอย่างเงี้ยผมว่ามันโอ้โห ตอนที่มานั่ง list กันเนาะว่าหมายถึงว่ามันมีอะไรบ้างที่ผมและทุกๆคนต้องต่างเตรียมตัวกันมาอะไรเงี้ยผมว่ามันแบบ มันดูงงมากที่ทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นในนี้มันมารวมอยู่ในหนังเรื่องเดียวอะไรเงี้ยผมว่ามันมันแล้วมันบูแล้วมันแบบ มิติมันหลากหลายเข้าไปถึงผมว่ามันน่าจะได้หลายอารมณ์แล้วก็ได้หลายๆความรู้สึกที่มันสุดทางนู้นสุดทางซ้ายทางขวาทางหน้าทางหลัง
เรื่องนี้เอากี่มีมเนี่ยคะ
อะไรนะฮะมี
เอากี่มีม
กี่มีมเหรอ สัก2,000ผมก็โอเคแล้ว ไม่มักน้อยมักน้อย
อ่ะมาเอาปูภาษาตั้งต้นอยากให้หลานได้แต่งงาน
จริงก็อยากแต่ง
อืม
ไม่ค่ะในเรื่องนี้ มันเป็นประเภทที่ระหว่าง เรียนนะคะเขาเนี่ยว่า หนึ่งมันมีทุกอย่างเป็นเพื่อนกันด้วยทำไมเรื่องที่จะได้เป็นเรื่องและตรงนี้มันเกิดที่เขาตายไปแล้วที่เขาทำบัตรที่แต่งงานมันสนุกตรงที่ว่าเราไปทำให้มันเกิดเรื่องว่ายังไงตายไปแล้วเพราะว่าเขาต้องแต่งงานไงใช่ไหมคะเพราะนั่นก็เป็นหน้าที่เราที่ต้องหาเจ้าบ่าวเจ้าบ่าวนี้ ค่อยๆ
ไม่อำนวยความสะดวก
มันก็เป็นเรื่องราวน่ารักอารมณ์
แล้วแต่วันนะ
จ้ะก็ประมาณนี้มันก็เลยเกิดความหลากหลาย มัน เราว่ามันเป็นหนังที่น่ารักนะคะแล้วดูแล้วสนุกด้วยดูแล้วมันมีความประทับใจด้วยอันนี้ไม่ได้พูดเวอร์นะเรื่องจริงนะคะอายุเยอะแล้วมัน ก็จะไปดูเอาแล้วกันที่ไป
แต่เบื้องหลังการทำงานสนุกจริงไหมแม่
สนุกมากเลยนะตำรวจก็มีก็มีอะไรอย่างเงี้ย เป็นครั้งหนึ่งในชีวิตเราที่ได้ร่วมงานกับคนรุ่นใหม่เนี่ยแล้วโดยเฉพาะซุปเปอร์สตาร์อย่าง
พี่รัศมีแข
ผมไม่ใช่พี่ต้องฝั่งนี้
ด้วย
นี่รุ่นเก่าแล้ว
ไม่เก่าไม่เก่าแล้วนี่แหละ
กูแยกออกไม่ได้คนไหนพีพีคนไหนพี่แขนเนี่ย
แยกไม่ออกก็แค่พีพีเกาะช้างค่ะ
ไม่ได้เจอนะ
ได้นะคะได้
อ่ะก้อยค่ะก้อยค่ะตำรวจหญิงค่ะคนหลายที่บอกเป็นหลายตัวเลย
หนูว่ามันเป็นเรื่องที่มีเซอร์ไพรส์เยอะเอาจริงอย่างคนไม่ได้มา ลุงลงก็ว่าเป็นกองที่อารมณ์เยอะแต่หลักๆคืออารมณ์เยอะคือทุกวันที่ไปถ่ายเพราะว่ามันมีความสนุกและความสุขที่ค่ะ ลุงลง แล้วจริงมีตัวละครลับที่อยู่ในเรื่องที่อยากให้ทุกคนได้ดู เพราะเชื่อว่าทุกคนจะเซอร์ไพรส์แล้วก็คง
เพราะคนที่หมูแต่งหญิง
เป็นไปได้เป็นไปได้
อย่าลืม อ๋อ
แต่คุณพี่หมูแต่งจริงไหมไม่รู้แต่คุณแต่งเยอะมาก
แต่งไปแล้ว
เยอะอะไรคือถ้าเขาเรียกว่าอะไรปลอมตัวเปลี่ยน character เนี่ยก็จะได้
แต่คุณก็ไปกับเขาด้วยนี่
ก็เปลี่ยนไปด้วยกันเน้นเปลี่ยนชุดเปลี่ยนเป็นโลค่ะ
อาแขกอ่ะมาโยนฝั่งนู้นเลยแขก
ก็อย่างภาพยนตร์เรื่องจริงๆเรารีเมคกันเนาะอย่างที่ทราบกัน นี่ก็ดูหลายรอบแล้วเหมือนกัน original แต่แค่ teaser เองเซอร์ไพรส์แขเหมือนกัน ว่าทำด้วยโหทีมงานเอามาทำเป็นแบบว่า คือ เราพอเราดูเวอร์ชัน PP Billkin แล้ว เรานึกถึงเวอร์ชันนี้ไม่ได้เลย เป็นเวอร์ชันที่แบบของ PP Billkin จริงๆ แล้วส่วนตัวแขเองก็พี่หมูให้มาเล่นบูนะคะ เรื่องนี้ก็งงเหมือนกันหลังจากที่เราเนี่ยอ่อนแอตัวเล็ก แล้วก็ไม่ค่อยแข็งแรง แล้วกลับมาให้เราเล่นบูซึ่งมันขัดกับตัวแขมาก
แต่เรื่องนี้พี่แขเป็นนางเอกนี่
ฮะ เราอะนางเอกเออ
นี่ใครเป็นใครแยกไม่ออกเลยจริงๆนะเนี่ย
ตัวนี้ ฮะ
แยกไม่ออกแล้วบางทีพีพีกับบิวกิ้น
สวยไปทั้งคู่เลยอะ
เกาะตะรุเตาค่ะไม่ได้ดีค่ะอันนี้ไปเกาะช้างนะ
เขียนคืออะไร อ่ะสุดท้ายแล้วพี่ต้องฝากแล้วกันครับสำหรับจะได้ดูกันแล้ว20นี้
ครับ ครับ ก็เป็นงานที่ ทุกคนเต็มที่จริงๆนะครับ พูดแล้วซ้ำๆ <laughs> ก็คือสนุกมากครับก็อยากหวังว่าทุกคนจะ enjoy และมีความสุขครับมีหลายเป็นหนังที่ หลายรสชาติมากๆ ก็หลายคนอาจจะมองว่าเป็นหนังแบบจิ้นหรือเปล่าแต่จริงมันหลายรสชาติมากแล้วก็เหมาะกับทุกคนเลยครับเหมาะกับทุกเพศทุกวัยจริงๆครับอยากให้ไปมีความสุขกันในโรงภาพยนตร์ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะ <laughs>